ก็มาอีกเรื่องนึงครับเป็นข่าวดีของท่านผู้ประกอบการนะครับก็ล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยมีการปลดล็อกต่างด้าวนะครับก็คือเปิดให้นายจ้างเนี่ยสามารถยื่นบัญชีแรงงานสี่สัญชาติผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ทางท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่านะครับรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการการทำงานของของคนต่างด้าวนะครับเพื่อรองรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศภายหลังการผ่อนคลายมาตรการป้องกันและการควบคุมโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะครับซึ่ง
ครับ
ได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานเนี่ยเปิดให้นายจ้างและสถานประกอบการดำเนินการยื่นบัญชีแจ้งรายชื่อนะครับความต้องการแรงงาน สี่ สัญชาตินะครับก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามนะครับที่มีสถานะไม่ถูกต้องก็คือแจ้งให้มันถูกต้องนะครับตามมติครม.วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยรัฐบาลเนี่ยเปิดให้ยื่นได้ตั้งแต่วันวันนี้นะฮะจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมผ่านระบบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เว็บไซต์ อี เวิร์ค เพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็คือเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยสามารถอยู่และทำงานต่อในไทยได้นะครับแล้วก็เพื่อจะได้ไม่เกินวันที่
ครับ
สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะครับหากต้องการจะอยู่ทำงานเนี่ยก็ต้องขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานก่อนที่จะสิ้นอายุนะครับแล้วก็ยื่นขอตรวจลงตาวีซ่าภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกหก นะครับโดยนายทะเบียนจะอนุญาตให้ทำงานคราวละหนึ่งปีรวมสองครั้งครั้งแรกไม่เกิน สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด แล้วก็ครั้งที่สองคือไม่เกิน สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งแปด นะครับก็คุณรัชดายังกล่าวว่านะครับในส่วนของขั้นตอนเนี่ยนายจ้างที่ต้องดำเนินการมีดังนี้คือหนึ่งนายจ้างหรือสถานประกอบการนะครับจะต้องนำหรือบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศเนี่ยต้องลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เว็บไซต์ อี เวิร์ค เพอร์มิท ก่อนนะครับเพื่อขอรับชื่อผู้ใช้งานและสมัครและรหัสผ่านนะครับขั้นตอนที่สองคือยื่นบัญชีรายชื่อแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับเป็นบัญชีรายชื่อนะครับต่อกรมการจัดหางานนะครับพร้อมด้วยรูปถ่ายปัจจุบันของแรงงานต่างด้าวที่เว็บไซต์ อี เวิร์ค เพอร์มิท เหมือนกันนะครับและชำระค่าธรรมเนียมผ่านธนาคารกรุงไทยโดยมีการค่ายื่นขอเนี่ยคำร้องต่อหนึ่งฉบับเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานฉบับละเก้าร้อยบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยธนาคารกรุงไทยจะออกใบเสร็จรับเงินให้แก่นายจ้างแล้วก็ระยะภายในระยะเวลา
ครับ
สิบห้า วันนะครับส่วนขั้นตอนที่สามคือนายจ้างเนี่ยยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวนะครับตามแบบบตห้าสิบนะครับพร้อมแนบเอกสารประกอบการยื่นคำขออนุญาตทำงานตามแบบอสี่ระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบห้า ตุลาคม หกห้า นะครับก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด หกสิบ วันนะครับโดยนายทะเบียนจะออกใบอนุญาตขอทำงานอนุญาตทำงานเพื่อให้คนต่างด้าวใช้ใบ รับคำขออนุญาตทำงาน แล้วก็ใบเสร็จรับเงินคู่กันนะครับ เป็นหลักฐานแสดงว่าได้รับการผ่อนผันให้ทำงานได้ จนกว่าจะได้รับใบอนุญาตทำงานตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะฮะคนต่างด้าวใช้ใบรับใบรับคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวพร้อมใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมเนี่ยสามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม กรณีคนต่างด้าวที่รอขึ้นทะเบียนประกันสังคมจากนายจ้างอยู่นะครับ ระหว่างนั้นก็ต้องซื้อประกันสุขภาพกับกระทรวงสาธารณสุขไปก่อนนะครับ หรือซื้อประกันสุขภาพกับบริษัทประกันภัยเอกชนไปก่อนนะครับ
ครับ
ในกรณีของคนต่างด้าวทำงานกับนายจ้างที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขึ้นทะเบียนประกันสังคมนะครับ ก็จะต้องซื้อประกันสุขภาพกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็นำหลักฐานการทำประกันสุขภาพของคนต่างด้าวมายื่นต่อนายทะเบียน เพื่อรับการพิจารณาอนุญาตทำงานไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะฮะ นายจ้างเนี่ยนำคนต่างด้าวไปดำเนินการจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล ตรวจสุขภาพหกโรคนะครับ จัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติ ระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ปี หกหก นะครับ ทั้งนี้ถ้าสนใจนะก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด และก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครในพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ นะครับ หรือ ไลน์ at Service Work Permit นะครับ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางานนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดล่ามในภาษากัมพูชา เมียนมาและอังกฤษ ให้บริการข้อมูลข่าวสารและแนะนำวิธีการดำเนินการนะครับ